เย้วันนี้จะได้เที่ยวกรุงเทพแล้วคือที่
เที่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะคะพี่สาว
อ่ะ
วันนี้หนูมีภารกิจให้พี่สาว มาเที่ยวกับคู่จิ้นเราก็ต้องออกเดท
เหมือนพี่ต้องทำยังไงก็ได้แต่ห้ามเอแคห้ามรู้
ใช่ อยากให้พี่แคร์รู้เด็ดขาด
โอเคค่ะภารกิจคือ
ทำยังไงก็ได้ให้พี่เอแคร์ป้อนข้าวพี่สาว
เหมือนหมา
ป้อนแบบ feel คู่รักสิ
อ๋อ
ภารกิจที่2ก็คือทำไงก็ได้ให้พี่เอแคร์ถ่ายพี่ตูนลง
อ่ะ
story ของพี่เอแคร์ให้ได้
ปกติมันไม่ค่อยได้เลยนะ
ใช่ไหมแต่วันนี้พี่สาวต้องทำให้ได้
โอเคโอเคโอเค
ภารกิจที่3คือทำไงก็ได้ให้พี่เอแคร์ร้องเพลง
ปกติมันไม่ร้องเลยนะ
พี่สาวทำได้ปะ
เดี๋ยวต้องลุ้นดูดู
ต้องทำได้สิเป็นคู่จิ้นกันนี่ตลอดกาล
หยุด
และภารกิจพิเศษ special ของเราก็คือ ถ้าวันนี้พี่เอแคร์พูดคำว่าบูดไปกี่ครั้ง พี่สาวจะต้องโดนทำโทษตามจำนวน
คือถ้าไม่มันพูดคำนั้น
ใช่ อย่าให้พูดคำว่าบูด
ช่วงนี้เอียใครมันติดพูดคำว่าบูดบูดอะไรก็ไม่ดีไม่ได้นี่ก็บูด
พี่สาวจะโดนอะไรรู้ไหม
โดนอะไร
กินยำมะนาวตามจำนวนคำที่พี่แคร์พูด
วี
ไม่ยากไม่ยากพี่สาววันนี้ภารกิจง่ายๆ ตามภาษาคู่จิ้น
งั้นเดี๋ยวเราไปหาเอแคร์เลยดีกว่า
I get some bands and I get some bands on my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands on my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands on my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands on my little baby, yeah.
ยาฮู ตอนนี้นะคะกรุงเทพก็เริ่มสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนิดนึงตูก็อยากมี feel แบบว่าออกมาเที่ยวบ้างแต่ว่าก็ยังรักษาความปลอดภัยอยู่นะคะวันนี้มีคิดว่าน่าจะไปเดทละกันเป็นเดทแบบปลอดภัยเที่ยวทั่วกรุงเทพแบบว่าไม่เจออันตรายใดๆเลยนะคะแต่ว่าเราต้องโทรตามคู่จิ้นของเราก่อนเฮ้ย หล่นที่ตูนใช้เบอร์เดิมไหมนะ ฮัลโหลตะเล็กตะเล็กอยู่ไหนอ่ะมาหาหน่อยดิที่เดิมครับได้ตะเล็กมาเลยนะคะล่ะ โทรตามเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาเลยอีกสักแป๊บหนึ่ง
อยู่ไหนของเขาวะก็บอกว่าอยู่แถวนี้ไงแล้วก็
เอาตะเล็ก และนี่คือแขกกิตติมศักดิ์ของเราตัวเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องตัวเล็กนะคะจากเพจซื้อหอยค่ะ
เสืออีก
ซื้อหอย
วันนี้เรามีนัดเดทกัน
ไม่เห็นบอกก่อนเลย
ไม่บอกไม่รู้เลย
ไม่รู้
อันนี้คือ
โอนิไข่หอยเม่น
ฉันคิดถึงแกมากยายแคร์
เราไม่เจอกันนานมากยายตู
ฉันไม่เจอแกเลยแต่ได้ข่าวว่าแกกำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่
เขาไม่ขาดกันมา5 คลิปแล้ว <laughs> ไม่ย้ายกันสักที
ฉันก็เลยอยากทำดีให้หล่อนเห็นฉันจะพาหล่อนไปเที่ยวทั่วกรุงเทพเพราะว่าฉันหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันจะได้เข้าไปอยู่บ้าน30 ล้านใช้นามสกุลมหาธา
แกพูดอะไรของแกเนี่ยแต่ไอ้สื่อมันดูอยู่
ไอหายไปก่อนเนี่ยไอหายไปก่อน
มาเด็กกับฉันแกไม่บอกฉันก่อนฉันก็แต่งบอยอันนี้มันยูนิเซ็ก
อันนี้มาเดทกับหล่อนฉันว่าไม่อยากให้มันธรรมดา
ทำไม
อยากรู้ไหม
อยากรู้
เต้นก่อน28
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8
เป็นการละลายพฤติกรรม
อ๋
ให้รู้สึกว่าหล่อนแมนขึ้น
อ
ฉันนะอยากมีแฟนมากช่วงนี้ฉันปิดใจแต่พอฉันรู้แล้วว่าหล่อนกำลังจะมีบ้าน30 ล้านฉันเลยเปิดใจกับหล่อนคนเดียวพอ
โอ้ยรถนายตัวแต่ฉันยังไม่ตายวันไวๆนี้นะยังไม่ได้เป็นของแกง่ายๆนะบ้าน30 ล้านนะบอกก่อน
ฉันจะเซอร์ไพรส์หล่อนแหวนเพชรวงใหญ่ล้อมตัวหล่อนเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเวลาขี้มันล้างตูดยากทำไมถอดแหวนถอดอะไร
หลับตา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 
จะมีอะไรเนี่ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเอ่ยมีคนมาส่งแหวนหรือเปล่า
เหมือนที่ดูดน้ำเลยเวลาน้ำท่วมใช่ไหมอุ้ย มันเคลื่อนไหวฉันอยู่บนเรือเหรอ มันอยู่บนเรือเลยไอ้ตัว อะไรอ่ะ
ลืมตา
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะไปกินไม่กี่ตัวยังมันจะงออะไร
เขาพูดอะไรของเขาวะ
ไม่รู้โอ้ my god ยายตูนคืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่เข้าใจอ่ะ
แต่งงานกันไหมครับ
ยายตูน
ไม่
แกเล่นอะไรเนี่ย
แกเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
เอางี้ในเมื่อฉันเอาจัดให้สมฐานะเลยรถทั้งหมดเนี่ยเป็นของแก
ให้ฉันเอาไปทำอะไรอ่ะ ขับเล่นในหมู่บ้านเหรอ
แกเหรอ ให้ขึ้นเดี๋ยวไปออกเดทกัน
หรอ
ให้เลือกหนึ่งคันแกเลือกเลยกันจะคันไหน
คันนี้เลย
คันนี้คันนี้นะ
อยู่หน้าสุดพอดีเลย
คุณพี่ชื่ออะไรคะ พี่ประสิทธิ์ว่าหนูกับคนนั้นน่ะเหมาะจะเป็นแฟนกันไหม ขึ้นคันนี้แหละไปขึ้นเลย
เออ
ดีใจไหม
ดีใจพี่ตูน
เราได้เที่ยวด้วยกันสักทีนะ
เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แค่ไหน
โคตรนานเลยพี่ตูนเกือบครึ่งปีอะตั้งแต่มีโควิดมา
เคยมีใครพาแกออกเดทบนรถตุ๊กๆเหมือนฉันไหมล่ะ
ไม่มีนะ
แกว่าฉันแปลกแล้วก็มีไลฟ์สไตล์เท่ไหม
ก็เท่นะแต่วัยรุ่นเขาไม่ค่อยทำกันแล้ว
ฉันนี่แหละวัยรุ่นฉันจะทำให้ตุ๊กๆกลับมาบูมอีกครั้งเหมือนแบบแนทอธิพร
ได้เลยพี่ตูนเดี๋ยวต้องมีน้องๆอยากนั่งตุ๊กๆตามเรา
ตุ๊กๆไทยแลนด์
ไม่แล้วยังไงต่อหรอนั่งแล้วคือยังไงต่อ
อยากไปไหน
อยากกลับบ้าน ไม่รู้จะไปไหน
อะไร ไปเที่ยวก่อน
ฉันอยากจะไปแบบคือใจฉันต้องการอะไรที่มันเป็นน้ำน้ำอ่ะ
น้ำตก
ก็น่าจะไกลไปก็คงไม่นั่งรถตู้ไปถึงโน่นหรอกเจ็ดสาวน้อยไม่ไหว
เคยว่าฝันไหม
เออ
ว่าถ้าออกเดทกับแฟนจะพาแฟนแกไปเที่ยวที่ไหนบ้างแบบเที่ยวยังไง
คือฉันนะ
เออ
เคยว่าฝันว่าถ้าฉันมีแฟนนะฉันจะพาแฟนไปประเทศโน้นประเทศนี้ไปกินแบบอาหาร street ต่างๆของประเทศโน้นประเทศนี้แต่ฉันมีแฟนแต่ก็ชอบบอกว่าโอ้ยไม่ไปอยู่บ้านดีกว่า
คนที่พูดอะคือมึงค่ะ
ฉันก็บอกตัวเอง
เป็นแฟนตัวเอง
ฉันคุยกันเองในกระจกเธอเดี๋ยวเราไปกิน street แบบประเทศญี่ปุ่นกันนะ แล้วอีกคนหนึ่งได้อยู่ไว้ก่อนก็ตอบว่าไม่ไปอะอยู่บ้านดีกว่า
ไม่ไหวปะ
ไม่ไหวขี้เกียจเดิน
อากาศช่วงนี้เป็นไงบ้าง
บูดบูดไม่ไหวอีดอกร้อนทำท่าเหมือนฝนจะตกสุดท้ายบูดเชื่อไหมทุกวันนะเวลาฉันอยู่บ้านนะฉันอาบน้ำวันละ4-5 รอบอย่าว่าจะอาบน้ำเลยแค่ฉันนั่งขี้อ่ะ เหงื่อไหลทั้งตัวอีดอกบูดไม่ไหว
ฉันว่านะบ้านใหม่อ่ะห้องน้ำเราก็ต้องมีแอร์เราจะได้ไม่ร้อน
เอองั้นฉันติดแอร์ในห้องน้ำดีกว่าแต่ฉันค่อยมีความฝันนะว่าฉันอยากมีบ้านที่มีห้องน้ำ
บ้านมีห้องน้ำอยู่แล้ว
แต่ห้องน้ำอ่ะต้องเย็นเท่ากับบ้านหิมะที่ดรีมเวิลด์
บ้านหิมะเลยเหรอ
เออ
เย็นไป
ฉันอยากมี
แต่ว่า จะชอบไหมที่เราสองคนเป็นคู่จิ้นกัน
ก็ ไม่ชอบก็ไม่ได้ชอบอ่ะ
ฮะ
อ๋อเพราะอะไร
พูดหมายความว่าอะไรเหรอ
ไม่รู้บูดพูดไปเรื่อย
เออ แต่ว่าเราต้องหาอะไรรองท้องก่อนแกชอบกินอะไร
ชอบกินข้าวกับไข่ตุ๋น
แกกินมาตั้งแต่เด็กแกไม่เบื่อหรอ
ไม่เบื่อ
เพราะว่าเช้าเช้าแบบนี้เราต้องกินอะไรอร่อยๆเฮ้ยนี่ร้านข้างหน้าอร่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวสั่งให้เช้าเช้าแบบนี้ต้องกินอย่างอะไรอย่างนี้แหละ
จอดร้านเนี้ยค่ะพี่จอดเลยค่ะ
เออเอา ห้าตัวค่ะฉันเชื่อว่าแกชอบกิน
หนึ่งเอ้ย
นี่ ได้แล้ว
อะไรเนี่ย
ปลาท้องโก
ว้าว
สังขยา
เคยน่ากินน่ะ
จิ้ม ฉันตัดตะเกียบไม่เป็นอร่อย
ฉันก็เคยจับตะเกียบไม่เป็นนะเวลาฉันไปทำบุญฉันก็ภาวนาให้ฉันจับเป็นอุ้ยตกเลยอ่ะ
อุ้ยตะเกียบฉันหล่น ฉันไม่มีตะเกียบใช้อ่ะเราใช้มือได้หรอใช้ปากคาบหรอ
challenge อ่ะ กินมา
เออ
กินดิตูรีบกินเร็วๆ
อร่อยอ่ะ
แล้วกินปาท่องโก๋เหรอ
ฉันว่าตอนเช้าอ่ะ ปาท่องโก๋ตอบโจทย์สุดๆมันเป็นแป้งที่แบบว่าเป็นพลังงานไง
แต่มันแผลบเลยเนาะมือไม้เวลากินอ่ะ
ชอบกินอะไรตอนเช้า
ข้าวหมูกรอบ ไม่มีคำว่าเบา บูดเริ่มเลยต้มเลือดหมูตอนเช้า
มีความสุขจัง
เรื่อง
มีความสุขอ่ะ
จะเป็น
มีความสุขเว้ย
อายนะ อีแกนี่เอามันลง ไม่ไหว แกอ่ะมันดูเป็น LA girl
แล้วถามหน่อยไม่กลับมาทำคลิปแต่งหน้าแล้วเหรอฉันก็คิดถึงเวลาแกทำลุคแบบสวยๆงามๆ
ฉันทำคลิปตามความต้องการของสังคมเว้ย เช่นคนกินยำฉันก็ไปกินยำ ตอนนี้คนอยากมีบ้าน ซึ่งฉันบังเอิญแบบว่าโชคดีมาถูกจังหวะ ก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้คนอยากมีบ้านก็ทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงต่างประเทศเนาะเวลาเราเที่ยวด้วยกันอะ
โอ้
ถ้ามันสมมติประเทศเปิดเราจะไปเที่ยวที่ไหน
ฉันอยากไปญี่ปุ่นไม่ต้องขอวีซ่า
แล้วมันก็ช้อปปิ้งสนุกเนาะ
เออฉันอยากช้อปปิ้งฉันเป็นคนชอบซื้อ gadget เก๋ๆเครื่องสำอางเก๋ๆ
ใช่ค่ะหล่อนเป็นอย่างนั้นหล่อนพาช้อปปิ้งสนุกมาก แล้วตอนนี้ถ้าจะไปเดินห้างทีนึงนะฉันบอกเลยว่ายากโควิดไงแม่มันน่ากลัว
ฉันไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะทุกคนในช้อปปิ้งออนไลน์
หรอฉันอยากมีคนเอาใจช้อปปิ้งเครื่องสำอางให้ซื้อมาเยอะๆแบบรู้ว่าฉันชอบอะไรแบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยฟังบ้างไหม
ฟัง
ฉันอยากได้อะไร
กล้วยไม้
ไม่
ไม่รู้แต่ไอ้นี่อยู่วุ่นวายกับตรงนี้อยู่
แกแอบแบบเป็นแฟนฉันตามใจฉันได้ปะล่ะ
ฉันไม่อยากตามใจใครและฉันเหนื่อยไม่เอา
ไอ้เหี้ย หน่อยวะ
You know my body never know.
แกกลัวโควิดไหม
กลัวดิฉันกลัวมากฉัน
แกรับมือกับมันยังไง
ไม่เชิงรับมือฉันไม่ออกไปไหนเลยอ่ะ
อ้าวพี่สาวสั่งของเหรอ
ขอบคุณค่ะอุ้ยทำไมส่งไวจังเลยอ่ะเธอเราส่งมาให้
ดีใจอ่ะเยอะจัง
ก็เห็นโบอยากมีคน take care feel อยากมีคนคอยสั่งของให้นี่ไง
เยอะไปไหม
เมื่อกี้ฟังอยู่แต่ระหว่างฟังคือฉันก็กดสั่งในแอปเขามาส่งเนี่ย
นึงนะส่งกลางไฟแดงเลยนะ
ส่งได้เราปักหมุดได้พี่สาว
EVEANDBOY หรอ
ใช่ EVEANDBOY
ตอนนี้เขามีบริการส่งถึงที่เลยเหรอ
เขามีแอปพลิเคชันแล้วพี่สาว
อ๋อ ฉันเห็นอยู่เขาติดป้ายตรงที่ตุกๆที่ฉันพาเธอมาออกเดทวันนี้ไง
เออนั่นแหละ
EVEANDBOY ออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ช้อปปิ้งได้ด้วยแค่ปลายนิ้วจะบอกว่าเป็น
เออ
store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยและเขาก็เปิดแอปพลิเคชันออนไลน์แล้วใครที่สนใจรีบโหลดเลยนะคะเพราะว่าในนั้นอ่ะมีทั้งครีมสกินแคร์ทั้งไทยเกาหลีญี่ปุ่นต่างประเทศเยอะแยะมากมายโอ้มีน้ำหอมด้วย
ค่ะ
และตอนนี้คือมีโปรโมชั่นเยอะมากลดสูงสุดมากถึง 90%
โห
แอปพลิเคชันสามารถโหลดได้ฟรีทั้ง iOS และก็ Android เลยนะคะ คือในแอปเนี่ยเขามีหมวดหมู่สินค้าเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น skin ผม มาสก์เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งสินค้าหมวดเกาหลี อเมริกามีหมดเลยค่ะ ไม่พอนะ โปรโมชั่นเนี่ยแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็น 1 แถม 1 ลดมากสุดถึง 10% หรือว่าจะเป็น flash deal ค่ะ ที่จะลดณตอนนั้นเลยแบบหั่นครึ่งราคาแบบว่าไม่งอกำไรเลยค่ะโห EVEANDBOY จัดหนักจัดเต็มจริงๆ อยู่บ้านก็ช็อปได้อะ
ใช่
ใครที่เป็นแฟนคลับ EVEANDBOY แล้วเคยไปเดินบ่อยๆนะ ต้องมีแบบ
เออ
item ตัวโปรดอยู่แล้ว
ใช่
ช็อปมาได้เลย
ใช่แล้วต้องบอกนะครับว่า item ตัวโปรดหลายๆคนที่ต้องแบบต้องรอไปซื้อที่ EVEANDBOY เท่านั้นน่ะในแอปพลิเคชันก็ลดราคาเหมือนหน้าร้านเลย
ใช่
ลดมากตรงนี้แหละ
แกรู้ใจฉันอะ
ก็ฉันรู้ใจแกเกที่มันเข้ามาหลอกแกแต่มันไม่รู้ใจเท่าฉัน
ของแกเท่าไหร่หรอ
แกทะลึ่งอยู่เนี่ยอันนี้5 อันมันรวมกัน
ฉันหมายถึงสเปรย์น้ำแร่ของแก
ก็ใช่ไงเท่านี้แหละฉันก็ฉีด5กระป๋องพร้อมกันหน้าฉันใหญ่
อ๋อ สดชื่นอะ
เย็นสดชื่น
สดชื่นอะไม่ชมหน่อยหรอ
ทำไม
สวยไหม
สวยก็สวยที่สุดบนรถเนี้ย
ฉันสวยจริงไหม
สวยจริง
อ่ะถ้าสวยจริงต้องถ่ายรูปฉันหน่อย
ทำไมต้องถ่าย
ก็ฉันสวยไง
ถามจริงทำไมแกจะทำตัวเหมือนพวกหลุดออกมาจาก magazine วะ มันเหมือนนางแบบอะแกมัน fierce อะ
ตอนนี้เขาฮิตเล่น story IG อ่ะก็ถ่ายฉันลง story
โอ้ยทำไมเราต้องถ่ายแกด้วย
ลง story
ทำไม
ก็ตอนนี้เขาฮิตลง story
ถ่ายทำไม
ก็ฉันสวย
ไม่เอาฉันไม่ลง story พร่ำเพรื่อ
ก็ฉันเป็นแฟนแก
เป็นเหี้ยเนี่ยไม่ไอ้ดิ ไอ้ลง
พี่ค่ะถ่ายหน่อย
แบตฉันหมดฉันเฉลยให้นะ เอาฉันไอโฟนมันหัวซัมซุง
ดิงบดุมบดุม ใช้ได้ละ
ไม่ได้
โทรศัพท์สั่นอะโทรศัพท์สั่น
ไม่ได้โทรศัพท์ป๋อง แบบตัน
ใครโทรมา
โอ้ยโทรไม่รู้เวลาปิดแม่งเลยใครก็ไม่รู้
แบตไม่หมดนี่ แบตไม่หมด
อะไรอ่ะ แล้วไงต่อ
ลง story ดิ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่ได้วันนี้ฉันมีลงคลิปก็คือจะไม่ลง story อื่น
อันเดียว
ไม่ได้ เป็นไรอ่ะ
ก็รอให้ถ่ายลง story นี่ไง โพสอยู่
ของฮิวเหรอ ฉันไม่ถ่ายลง story มัวยายตูน
ไอ้ไงลองเล่าดิทำไม
จะมีวันมี plan ลงอ่ะว่าวันนี้ต้องลงอะไร
งั้นวันนี้เราก็ไม่มี story ด้วยกันละ
เออ
ฮะ เบื่อว่ะ
เอาลงมาไวๆ
แจกแล้วจ้าเยอะจังวะไปแจกนะ
แจกเขามาแก้เหมือนเราช้อปปิ้งมาเยอะเกิน
แกสั่งเกินเรื่อง
ก็ช่วงนี้คนเขาก็แบบว่าเนาะเราก็ต้องแจกกันไปแบบแบ่งปันใครเดินผ่านมาเราแจกหมดเลยตูนไม่ต้องกลัวนี่ไงแจกเลย
แจกเลยเหรอ น้องสาวพี่ให้ของ
แจกเลยสวัสดีค่ะ
เนี่ยพี่ให้เอาไป
อันนี้เป็นการแบ่งปันความสุขลูกสาวเก็บไว้ใช้นะคะเครื่องสำอางต่างๆ
แบบความสุขอะเอาไปใช้นะคะ เอาไปใช้นะลูกนะ
เพื่อความปังจาก EVEANDBOY นะคะ
เคยช้อปปิ้ง EVEANDBOY ไหมเคยไปอยู่เนาะแวะๆไปเราสวยแล้วเราก็ใจบุญอะ
เออ เราใจบุญพี่ตูน
เราแบบคู่รักสุดฮอตอะ
ทำไม
ก็เราแจกของจาก EVEANDBOY มาเลย เคยมาที่นี่ไหม
ไม่เคย
ปล่อยใจหล่อน
เออมันปล่อยใจจริงเนาะเพิ่งรู้ว่ากรุงเทพมีที่อย่างนี้ด้วยอะ
ตอนฉันเรียนแถวเนี้ยฉันก็มาที่นี่บ่อยมากมาปล่อยใจ
นั่งฟังน้ำเนาะ
ตามหาแฟนแต่ว่าโชคดีหน่อยวันนี้ฉันได้มากับแฟนจริงๆรักก็คือรักหลงก็คือหลง
โอ้ยเรื่อย
จะถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ลองไม่ได้ช่วยหน่อย
นั่นเป็นหวั
รัก
ง
ลองดีๆนะก็คือรัก
ฉันจำมันไม่ได้ จะทำเป็นเล่นในญี่ตูน
ไม่ลองร้องหน่อยฉันอยากฟัง
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ โอ้ยมันต้องทำอะไรดีตูนฉันอยากเป็นสะพาน
ทำไม
มันอเมริกันน่ะ
สรุปวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ happy และ special นะ
ฉันดีใจมากวันนี้หล่อนตามใจฉันหล่อนป้อนขนมฉัน
ก็ดีแล้วก็จำบรรยากาศอย่างนี้เอาไว้ดังนั้นจะทำทีนะแกก็รู้วันไหนฉันกวนตีนแกก็ยอมว่าดูคลิปนี้บ่อยๆ แกเกิดเป็นคนขาวอมชมพูอะ
อ่ะพี่สาวภารกิจ special วันเนี้ยพี่สาวคิดว่าโดนไปเท่าไหร่
อะไรหรอ
สรุปเลยวันนี้ออกเดทมีภารกิจด้วย
คือเราไม่เห็นรู้เลย
ภารกิจแรกหล่อนทำสำเร็จให้เอแคร์ป้อนอาหารให้
แกหลอกใช้ชาที่ตูน
ภารกิจที่สองแกไม่ทำให้ฉันถ่ายรูปฉันลง story แก
โอ้ฉันไม่ลงอยู่แล้ว
ภารกิจที่สามคือฉันให้แกร้องเพลงให้ฉันฟัง แต่มีภารกิจ special ด้วย
เออ
นั่นก็คือ
พูดคำว่าบูดจะโดนทำโทษตามจำนวนครั้งที่พี่แคร์พูด
อ้าวแล้วไม่มันต้องมีหลายบูดบูดแบบมีความหมายกับบูดแบบพูดสร้อยๆอย่างเงี้ยแกบูด
บูดคือบูดบูดเดียวไม่มีกี่บูดไหลบูด บูดแล้ว สุดอ่ะกี่คำ
อ่ะ7
7 คำเลยเหรอ
7 คำโอ้
เมื่อกี้
ไม่ต้องพูดแล้วนะเอามาเลยยอมโดนทำโทษบท
ย
บทลงโทษ
ลงโทษคือ
ยำมะนาว
ไม่คือต้องบอกว่าอาหารของคุณแซ่บ
โอ้ยน้ำตาไหลเลยเห็นปะจะไม่ต้องกินเปรี้ยวน้ำตาไหลเลยอะตัวสั่นเลยอะ เปรี้ยวว่ะโอ้ยเห็นแล้วเปรี้ยวอะ ปล่อยใจสนุกสนุกเหรอ
ปล่อยใจสนุกสนุกไม่บูดบ้าง
ไม่เลยนะ
ไม่บูด
<laughs> เอาไปอีกหนึ่ง เคี้ยวด้วย <laughs> กูเข้าใจกูกินเปรี้ยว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  ไม่ไหวอะเยเตย
เปรี้ยวมากน้ำตาไหล จบละเอาเดทมามีภารกิจ
เออเลิศนะของขวัญ
ครบรอบอะไร
วันที่แกกินของเปรี้ยว
ให้อีกแล้วเหรอ
เออแกก็จดไว้ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบกินของเปรี้ยวแล้วถ้าวันไหนแกตายจะมีอนุสาวรีย์กินของเปรี้ยว
เขาไปส่งทางไหนอะ
ทั้งเรือ
อยู่ที่ไหนก็ส่งได้เลยเหรอ
ส่งได้เลยแม่ผ่านสั่งผ่านแอปปุ๊บส่งเลยปักหมุด location ให้มันตรง
แกขอบคุณนะ
จ่ายที่ใครอ่ะ
ไปเก็บที่แก
ไม่เอา
คัดคัดคัดอย่ามายุ่ง
อีควาย
เลิกคัดคัด ใครที่ดูจนมาถึงจบคลิปนะคะ ตูนมีของมาแจกด้วยสำหรับคนที่ดูใน Facebook นะคะ โพสต์ว่าตัวเองเนี่ยโหลดแอปพลิเคชัน Eve and Boy มาแล้วนะคะ แล้วก็แนบไลน์มาด้วยเดี๋ยวตูนติดต่อทักไปนะคะ ส่วนคนที่ดูใน YouTube พิมพ์มาว่ามีความประทับใจต่อ Eve and Boy อย่างไร และแนบไลน์มาด้วยค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ ตูนจะแจกที่ YouTube 5 รางวัล Facebook 5 รางวัลค่ะ